ธนาคารแจกเงิน ห้าร้อย บาทเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้า ใครเป็นลูกค้าธนาคารนี้บ้าง รอฟังข่าวดีกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปแรกของปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ ถือโอกาสกราบสวัสดีปีใหม่กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่คอยติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ ทั้งทุกช่องทางเลยนะคะ แฟนเพจนะคะ หนึ่งล้านผู้ติดตาม YouTube นะคะ สี่แสน ผู้ติดตาม แล้วก็ TikTok หกแสนห้าหมื่น ผู้ติดตามนั่นเองค่ะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ บุ๋มก็มาพูดถึงของขวัญปีใหม่ สองห้าหกเจ็ด นะคะ เขาก็จัดให้ชุดใหญ่กันเลยนะคะ เพื่อสร้างโอกาสแล้วก็เพิ่มรายได้ ลดค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับประชาชนนะคะ ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ บุ๋มก็ประชาสัมพันธ์ก่อนปีใหม่กันแล้วนะคะ ทีนี้นะคะก็ว่าด้วยเรื่องของธนาคารออมสินนะคะ มีการประกาศนะคะว่าจะให้มีวินัยในการออมเงินนะคะ ผ่านโครงการวินัยดีมีเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาให้นะคะคนละ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มอบของขวัญชิ้นใหญ่ สอง ชิ้นเลยนะคะ ให้กับประชาชนส่วนรายละเอียดนะคะ เงื่อนไขของผู้เข้าโครงการนะคะ มารับฟังกันเลยนะคะ ซึ่งเงื่อนไขสำหรับผู้ที่จะได้รับเงินนี้ แล้วก็ผู้ที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ นั่นก็คือลูกค้าสินเชื่อเดิมนะคะ ที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ มีประวัติชำระดีติดต่อกันไม่น้อยกว่า สาม ปีนะคะ จะได้รับเงินรายละ ห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งสามารถกดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ออมสินยังมีมาตรการของขวัญปีใหม่อีกชิ้นนะคะ นั่นก็คือออมดีมีลุ้นกับสลากออมสิน สอง ปีเพื่อฉลองปีใหม่นะคะ ซึ่งสามารถเข้าร่วมโครงการนะคะ ที่แอปพลิเคชัน MyMo นะคะ แล้วก็ได้ลุ้นนะคะ ทั้งสลากแบบสลากแบบเป็นใบ แล้วก็สลากดิจิทัลนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม ตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคม หกหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด นั่นเองนะคะ ซึ่งเงื่อนไขแล้วก็วิธีการฝากนะคะ ติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาบอกเล่ารายละเอียดนะคะ แล้วก็ข่าวดีสำหรับใครที่เป็นลูกค้าออมสินนะคะ สามารถ ติดตามข่าวสารออมสินนะคะ ได้ที่ Facebook นะคะ จี เอส บี Society นั่นเองนะคะ เอาข้อมูลดีๆมาฝากกันนะคะ สำหรับใครที่เป็นลูกค้าออมสินรอได้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นของธอสนะคะ สำหรับคนที่กู้เงินวงเงินไม่เกิน สอง ล้านบาทนั่นเองค่ะ สำหรับสินเชื่อบ้านเนาะ โอเคค่ะ สำหรับส่วนตัวเองก็คือไม่ได้อะไรเลยจากธนาคารไหนนะคะ <laughs> บ่ได้ไปกู้เงินเขาเนาะเออก็เลยบ่ได้เนาะนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยเพิ่มเติม อยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องใด สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาบอกเล่ากันได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ